เอาเลย
เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็จะมา cast เกมกันนะคะวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษซึ่ง มันไม่โผล่หัวมานะฮะมันหายไปไหนซึ่ง ก็ ตรงนี้ใช่ปะ อ๋อโอเคขึ้นมาได้เลยเร็วโอ๊ยอย่าตี
เจ๊เอ
นะฮะก็สั่งให้มันไม่โกงนะฮะ เอเตอร์อย่าเข้ามานะเว้ยเล่นสองคนพอนะฮะก็ไม่ได้โกงนะฮะ อย่างที่เห็นว่าไปขุดเหล็กมาได้ก็เมื่อ part ที่แล้วก็ขุด
สวัสดีครับ
ได้22นะฮะก็ขุดได้22แล้วก็มา41เล่นนอกรอบไงอันนี้ไม่ได้โกงหากถ้าโกงผมคงได้ กว่านี้แล้วล่ะ อันนี้ไม่ได้โกงนะฮะเล่นนอกรอบนะฮะ ก็ มีเหล็กเท่านี้แหละเนาะ
ใช่ครับ
ก็ดู pickaxe ดิ pickaxe แค่แตะขี้มดทีเดียวก็แตกแล้วนะฮะก็เป็นหลักฐานได้ว่า เป็น ไปการไปขุดเหล็กมาฮะ แต่ ลืมปิดเสียงว่าลืมปิดเสียง ขออภัยนะฮะที่ได้ เพราะว่าลืมปิดเสียงนะฮะ ก็เห็นจาก pickaxe แล้วนะ
เราจะไปขุดกันนะครับ
ใช่ แล้วพอเราใช้ pickaxe ตบหาอะไรทีเดียวมันก็แหลกเป็นขี้มดแล้วก็
เฮ้ย เดี๋ยวทำที่ขุดก่อน
ไม่ได้โกงนะอุ้ยโทษโทษโทษพี่จะนะก็เห็นว่าไม่มีกล่องเอ้ยกล่องเอ้ยมีกล่องแต่ว่า
เฮ้ย
กล่องมันไม่มีอะไรหิน
ใช่ครับหินยังไม่มีเลยครับ
มันไม่มีหิน หินไม่มีเพราะว่าเราไปลงโอ้ยโทษโทษโทษเราไปลงถ้ำกัน
ขี้ไม่ลงรูเหรอ
คือ
ถ้าไม่ลงเมื่อคืนกูได้ยินแม่ด่าอยู่
คุย เดี๋ยว อย่าเพิ่งกวนนะต้าอย่าเพิ่งกวนนะค่าแคสเกมอยู่
ขี้ก็ขี้ไม่ลงรู
<laughs> เอเตอร์ขี้ไม่ลงดู
ติดเต็มเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปขุดไม้ก่อนนะพี่อาร์ม
ขี้ระเบิด
เฮ้ยเปิดโหมดซอมบี้ด้วย
กูลืมเปิด เฮ้ยตอนนั้นพี่เจอซอมบี้ทะเลทรายอะ
ป้องป้องปิ่งป้องปิ่งป้องป้องชิง
อืม
ชิง
นะฮะก็ มาค้า pickaxe ดีกว่า
แล้วผมไป ตัดไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้หิวอาหารมาก
นะฮะก็ นี่อันนี้ตบขี้มดทีเดียวก็แหลกแล้วไม่เชื่อดู แปะอ้าวไม่แหลก
เมื่อวานอ่ะกูสึกกูชิงบัลลังก์ไอ้เต้ย
แปะ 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 แปะไม่แตกวะ
สรุปใครชนะ
โอ้โอ้แหลกนะฮะ
เจอใหม่เปล่า กูชิงบัลลังก์ชนะแล้วอ่ะเต้ย
อุ้ยแหลก
ไม่อยากจะมองนะไม่อยากจะมา
นี่แตกแล้วแตกแล้ว
อุ้ยแมงมุม
แตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วนะฮะ
เอาใหม่เวลาเล่นเซิร์ฟกูเปล่า
โอ้อุ้ยอุ้ยโตจะตายแล้วโ
เอาของที่บวกอ่ะ
ตัวใกล้ตายแล้ว
เดี๋ยวกู
ต
เป็นไรอ่ะ
ลงให้ด้วยเอาเปล่า
ติดตายไอ้
ขุดดิ
โอ้ รอด
ไม่ตาย
โอ้โห
ไม่ตาย
โตมันแหลกมากโต รู้งี้กูปิดหมอก
หมด
กูว่าปิดโหมดสุดแล้วนี่
เอื้อ
โอ้
พี่อาร์มตีโต๊ะครั้งหนึ่งหน่อย
creeper Creeper
เอือ
มาเอาของด้วยโอ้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 
ว้ายซอมบี้
แหลก
ซอมบี้หมู่บ้าน ABC
แหลกมากบอกให้
ซอมบี้หมู่บ้าน ABC
ต้าดูวิธีการใส่บล็อก
ก็อย่าลืมนะไอ้บล็อกแดงนี้เป็นบล็อกดินเหนียวที่ผมบอกจำได้ไหม
ต้าวิธีการใส่บล็อกสลาม
เฮ้ย
เออ
แล้วขวานไปไหนอะเออช่างมัน
โอเคอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะคะเพราะว่า
ข้างหลังอะพี่อาม
ไอ้เต้ยมาเล่นเกมอยู่นะฮะก็ไม่ต้องสงสัยหรอก
โอ้โห
ไอ้เต้ยมาเล่นเกม
skeleton ใส่ครบชุดเลย
ครบชุดเลยเหรอไปเอาชุด
อุ้ยเฮ้ย
ซอมบี้ทะเลทราย
โต๊ะโดน โต๊ะกันโต๊ะพอโต๊ะตีมันโต๊ะเป็นด้วยอะ ตาย
ก็นั่นแหละมันเป็นชุดเกราะสะท้อน
ไปแล้วไปแล้วเอือ
เฮ้ยซอมบี้ทะเลทรายชิบหาย
เกิดตายแล้ว
เร็วซอมบี้ทะเลทรายชิบหายแล้ว
ยังมีดาบเอาดาบก่อน
พี่ไม่ปิดหมด
เอาดาบเอาอย่าเพิ่งอย่าปิด
กูไม่ปิดหรอก
โต๊ะละฆ่ามัน
โอ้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 โหมันเจ็บ
เอื้อตาย
เลเวลกู
เฮ้ยเข้าผิดเซิร์ฟ
เอาโทรศัพท์กูอยู่ไหนอะ
เย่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 โอ้
ขออภัยด้วยนะครับเข้าผิดเซิร์ฟ
ก็
ชิบหาย
หอก
เป็นความชิบหายและบรรลัยของ
เฮ้ยของโต้ อยู่ไหน
เดี๋ยวกูเก็บไว้ในกล่องให้
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ของโต้
แหลก ชิบ
ของโต้มีดาบ
อะ
ของโต้
โอ้ยนะฮะ โชชิมันแหลกและกัดนะอัพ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 
โอ้โหซอมบี้ดาบดูดาบมันดูดาบดูดาบมันดูดาบดูดาบมันอะไร
มึงแหลกบ้างไหมเนี่ย
เอื้อตาย
ดับจะดิบดับจะบวก
โอ้โหเดี๋ยวขอ
กูช่วยเอง
ชัดเลยครับ
เฮ้ย พี่อามเนี่ยเขาเอ้ยพี่ตาเข้ามาพี่อาม
พี่หลุดว่ะโทษที ก็ต้องขอโทษนะคะ หลุดไอชิบหาย
พี่ตายังไม่อ๋อ
มันหลุดเองนะคะไม่ได้กด
เออกูไม่เล่นแล้ว
ปุ่มอะไรเลย
ตัวพี่อาม
อะไรอะอะไร
ต้าเข้าไปสนุกกัน
โอเค
กูไม่มาเล่นมึงก็อยากมายุ่งกับมันนะโต เว้ยมึงยุ่งด้วยกันนะ
ยุ่งกับใคร อะไรเยอะ แหลกมาก แหลก
ลากเข้ามานะ
มาก
พี่อาร์มหมด
ขออภัย
ซอมบี้ซอมบี้แบบนี้พี่อาร์มดู
แบบนี้ป้อมได้ ไอ้เครื่องที่ไม่ได้ทำอ่ะใช่ไหม
กูไม่น่าปิดโหมดเลย ก็ตอนแรกมันแหลกไงพี่ถึงปิดโหมดอะ
มาห้ามเอาไว้นี่
ซอมบี้
แหลกชิบหายเลย
เฮ้ยซอมบี้ใส่สร้อยคอด้วย
ฮะ
ซอมบี้ใส่สร้อยคอ
ซอมบี้บ้าเลยใส่เสื้อคอ
แบบไม่ต้องไอ้นี่
อืมใกล้ตายแล้ว
ทำ
โอ้ my god
แบบนี้ ทำแบบที่พี่ต้าเคยทำ
จำได้ว่ากูกินไก่ไปแล้วนี่หว่า
พี่อาร์มขอดาบหน่อยเอาดาบมา
ก็พอยิงมาหมูมัน
ดาบ
ใส่ดาบในกล่อง
จะไหม้ใช่ป่ะ
มาเร็วมาเร็ว
เย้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 โอ้โหแหลก
ไปฆ่า ต้องไปฆ่า
แล้วทำไมหมูไม่ตาย ฮะ หมูไม่ตายเหรอ
โอ้โห
แล้วหมูไม่เกิด
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดนี่ไงเต็มเลย
มันมาแล้ว
แหลกนะบอกให้
มันเกิดแล้วเราก็ต้องลากมันเข้าไปใช่ไหมเปล่า
ไปซอมบี้ทะเลทรายสัตว์
อืม
เฮ้ยเอาชุดมันไปเดี๋ยวพี่ไม่เอา
ของ
พี่เอาแค
หนูจำมนต์
ได้
่
จำกระพริบไม่เป็นอ่ะ
เอากับพี่อาร์มโอ้โห skeleton พี่อาร์มตีต้นหน่อยครั้งหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำได้ก็อย่าทำเลยเว้ย
ไปฆ่าตัวตายเอง
อย่าทำเลย
ตีหน่อย
ครบแหละ
ไปฆ่าตัวตายเองสี่
มันมาแล้วพี่อาร์มช่วยหน่อย ใกล้ตายแล้ว
เป็นไงบ้าง
ใกล้ตาย
เออกูก็ลืมเนี่ยว่าขวานแม่งก็สามารถสู้ได้เฮ้ยมันฆ่ากันมันฆ่ากันเอง
อืมปล่อยมันไป
กูคิดแม่มึงนี่ดีนะเนี่ย เออกูจะช่วยมึงนะสเกลตัน
ดาบอะ
สเกล
โยดี้
ชอนสเกลสเกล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 
เอ้ยพี่ตานี่ไง
เกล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 ทอน
เครื่องยังมือฮะ
งั้นพี่อาร์มเอาดาบอันนั้นไปเลย
อะไร
โอ้ย
ก็เมื่อวานไงพี่ตาทำให้หนู
เกือบตาย งำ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  อุ้ยติดเนื้อสเอ้ยติดเชื้อ
อืม
พี่กลัวตัวสีอะไรมากที่สุดรู้ป่ะ
โอ้ย โอ้ยก็จะพัง
อะไร
พี่กลัวตัวสีเขียวมากที่สุด
อืม
น่ากลัวมากเลย ไหนพี่ต้าอยู่ไหน
อ่า
ต้าพี่ต้าไอ้ต้นมันมายุ่งเครื่องกับของพี่ต้า
อืม creeper
ยุ่งนี่แหละว่า
มั่วเลย
มึงมาเรื่องเครื่องพ่อแล้วชุดก็ แล้วพี่ต้าอยู่ไหน
เดี๋ยว
เฮ้ยข้างหลังต้องดูตรงนี้เจอ
พี่ต้าหนูขอโกงได้ไหม
ครับปุ๋ย
อืม creeper สองตัวเลย
ต้าหนูขออนุญาตออกนะ
ตัวสีเขียว
ออกแล้วกลับเป็นโอบตะ
อืมซอมบี้แบบนี้ไม่เอา
ไม่
ซอมบี้อะไรวะซอมบี้ทะเลทราย
ให้ตาย
อืม
แล้วของ
พี่เคยโดน creeper ระเบิดไปครั้งหนึ่งแล้วพี่จะไม่ทำการปิดหมดแต่พี่จะ หลบไปซ่อนอยู่ใต้ดิน
พวกเราเรื่องก็คือ
ฆ่าซอมบี้ละ แล้วแต่ creeper
ไม่แต่ตัวที่มันน่ากลัวที่สุด
มึงเป็นไฮโคกะ
เอือ
เอ้ย
ปลื้ม ปลุ่มตีนเตียงเลย
ต้าอยู่ไหน
หลบใต้ดินเร็วหลบใต้ดิน
พี่ต้า พี่ต้าหนูขอถามมันหน่อยเราว่า
หลบใต้ดินอย่างเดียวมันก็ไม่มันใช่ปะล่ะเราต้องขุดเหมืองด้วยเว้ย
เราจะสร้าง อะไรต่อดี สร้างประตู นรกไว้เรียบร้อย
แป๊บหนึ่งนะ ต้องหาก่อน
โอ้โห
สร้างประตูสวรรค์ก็ไม่ได้
บอกให้นะฮะ อาจจะไม่หนุกเพราะว่ามันแหลก
ก่อนนะสร้างอะไร
เดี๋ยว กูมีที่ขุดเหล็กนี่หว่า หากถ้าคุณได้ที่ขุดเพชรมาใช้ที่ขุดเพชรขุดเลยฮะ ไม่ต้องไปกลัวนะฮะว่า
ว่า
โตพอ <laughs> กูแหลกมากพอแล้ว
สร้างเครื่องไอ้นี่กันไหม
ไม่
แหลกมากพอแล้ว
ดาบโต้ก็หาย
ฉันแหลกมากพอแล้ว
เฮ้ยอย่าทุบ
อะไรทุบๆวะ
อะไรมึงเงียบไปดิพวกมึงอ่ะ
ใคร
มึงทั้งคู่อ่ะ
อะไร
เล่นแม่งเบาๆไม่ได้
กูผิดแล้ววะ
ทุกอย่าง
พูดมากไง
แคทเกมคนอื่นเขาพูดกันอยู่แล้วล่ะตะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อไปก็ทำเหรอวะ
creeper จริงๆเลย
บู บูบูบ
พี่อาร์มอยู่ใต้ดิน
ู
อยู่ไหนอะ มองไม่เห็นพี่อาร์ม
เฮ้ยพี่เจอถ้ำอีกถ้ำหนึ่งแล้ว
เอ้ยตัง
เจอพี่อาร์มแล้ว โอ้โหสลึก
ใครเอาตังกูไป
เห็นพี่อาร์ม พี่อาร์มอยู่ไหน
เมื่อเช้ากู
พี่อยู่นี่
กะว่ากูจะเอาไปโรงเรียนแต่กูลืม
อ๋อเดี๋ยว กูลืมไปกูกดย่อ โอ้โห
อยากกด
ซอม
โอ้โห
บี้
มึงใช่ไหม
ใคร
ล้อเล่นหนูไม่ได้ทำ
ซอมบี้
Creeper
ไม่ได้ทำเหรอ มันจะหายไปได้ไงวะ
เฮ้ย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  ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ตัวพี่แหลกเมื่อกี้ โอ้โหยโอ้โหยตบอ่ะเอาว่ะตบอ่ะ กล้าตบอ่ะ
กล้
เธอตบฉันจูบ
าตบมึงอ่ะ หากว่ามึงไม่เลิกพูดอ่ะ
เธอตบฉันจูบ
ตบมึงแน่ มันรอ
เธอตบฉันถีบ
เสียงเข้า
และตอนนี้ ผมอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ที่เรียกได้เลยว่าเป็นถ้ำ
ชิ
ที่อันตรายที่สุด
โคจิโร่โดถึงจะนาเมะ
ใน 300 โลก
เจงละเฟนเจงละเฟน
และตอนนี้ผมเจอทอง
ได้อยู่
ฮะ บ่หิว
รู้ไหมว่าพี่เด็กมันซื้อ
โตเร็วๆพี่เจอทองแล้ว
ใช่ไหม รู้ใช่ไหมไม่อยากไปใช่ปะล่ะ
ซอมบี้ข้างหลัง
ไม่รู้
อ๋อตัวนึกว่าซอมบี้
วิทำให้กูตกใจ
ต้องมาใช้อะไรขุดเนี่ย
น่าเล่นนะ
เดี๋ยวโอ้โหโหโหแหลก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 ครับเกิดอาการแหลกครับ
ทอง
รู้สึกว่าได้ยินเสียง
เต้ยออกเข้ามาหน่อยดิ
ทำไม
ออกแล้วกลับให้ไปอมตะ
ไม่โอปตะ
เออไม่อมตะ
โอปะตะ
จะฆ่าตัวตาย
ตอนนี้
ลาวา ย่ามผ่านไปได้ไง
ข้าว่าเราจะทำ
อะไร
ลาวา
ไม่เม
เฮ้ยอย่า
คนละเรื่อง
เหล็กเจอเหล็ก
เออพี่ต้าหนูขอบอกเลยนะหนูจะไม่ปรับเป็นโอปตะ
<gasps> เล็กเล็กเล็กอยู่ไหนอะ
ได้สองอัน
เดี๋ยว
ทุกการทำ
ลาวา
ตอกย้
ตอก
เจอ
เฮ้ยลาพีชอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด
พี่พี่ตา
ตัวรู้เอ้ย
อ้าวโอ้ย
เป็น
ขอโทษ
เกือบตกเกือบตก
ำเป็น
ลูกหล่อไง
โอ้โหลาพีชครับ
ล่ะ
โต เป็นตุ๊ดนะ
เมื่อวานใครได้เล่าให้
โซ กัน
เมื่อวานใครได้เล่าให้ตาฟังบ้าง
โซกันก็ซ้ำดอกยำว่า
เด็กชายเต้ยไงจำได้ปะเด็กชายเต้ย1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
1 บวก 1เท่ากับ
ไม่ใช่ น้องใบ
เด็กชายเต้ย1
และลุง
บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ทัว
ไม่รู้ครับครู
ดาบแรงละ
เอาไฟหน่อย
งั้นลองไปถามพ่อแม่ดูนะ ปุ๊บไปถามพ่อ พ่อครับ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ไปถามแม่งดิ แล้วพอไปหาน้อง น้องดูหนังก็อดซิลล่าอยู่ น้องบอก น้อง ก็อดซิลล่า พอไปหาพี่ พี่ดูหนังโป๊อยู่ พี่1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ อ้าวตูดอ้าวตูด
อืม
พอไปหาบริษัท
มึงไม่ได้สักอันเลยเหรอ
ไปถาม
เฮ้ยพี่ต้าลงไปดิ
พอ ไปถาม
มันได้หรือมั้งอ่ะ
บริษัท1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ เชิญครับ เชิญครับ
อืม
แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปาปัวกินีทุยไม่ใช่ แล้วพอไปหาครูวันต่อมา เด็กชายเต้ย1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
เฮ้ยต่อ
และ
ถ้าหลบหนุนไปไหน
<laughs> ไอ้เต้ยก็บอกว่า ไปถามแม่งดิ
พยายามโดนตีเหรอ
ถามแม่งดิ
เฮ้ย
มั่ว
มึงจะตีกู
ก็ซิลา
เฮ้ยตัวขอโทษ
ไปถามแม่มึงดิ
มือโดน
เธอเห็นฉันเป็นตัวอะไรก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเธอจะเอาไงกับฉันอ้าวตูดอ้าวตูด ฉันจะไปฟ้องผอ.นะเชิญครับเชิญครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอะกวนตีนมึงอะกวนตีน
รู้สึกว่าเราจะหาทางออกไม่ได้นะโต ทางออกอยู่ตรงไหน
เราไม่มั่งนะเต้ย
อุ้ยอุ้ยตก
อีกไกลแค่ไหน <laughs> มึงจะโดน
ตามด้วย
อะไรนะ
อี
อะไรนะ
อีปี อีปีอีปี
อัปปีช่วยชาติ
อีปี
พี่แอมเดี๋ยวโต๊ะ
อีอีปี
ขุดไปข้างบนปะล่ะ
เดี๋ยว
ตามมาสู้กันใหม่มา
พี่แอมขุดดิ
อย่าเพิ่ง ขอตัด part ไว้เพียงแค่นี้
จะฆ่าพี่ต้า
เจอกันใหม่ part หน้า
แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ